นะร้อนๆอย่างนี้อ่ะแล้วผมก็เบาไฟ น้ำปลามันจะหอมไงพี่นึกออกไหม
อ๋อมาได้ทอดมันได้โดนน้ำมัน
ใช่ น้ำปลามันโดนน้ำมันหอมไหม
อืม หอม
หอมสุดๆเลยนะไข่ทอดน้ำปลาทำง่ายแต่อร่อยมาก โอเคอันนี้ก็เตรียมพริกเดี๋ยวจะทำ อะไรนะไข่ทอดน้ำปลา
ไข่ทอดน้ำปลา
อันนี้ไปไปได้ไปได้สูตรแปลกๆมาในออนไลน์นะก็ดูแล้วก็ชอบแต่ก็อาจจะเอามาปรับปรับในสไตล์ตัวเองนิดนึง
อืม
ก็จะใช้แบบนี้มีไข่มีพริกแบบนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำไอ้ตัวนี้กันก่อนเราจะทำสองส่วนทำไข่ด้วยแล้วก็ทำตัวตัวน้ำน้ำปลาตัวนี้ด้วยอ่าตัวนี้มามันจะทำคล้ายๆพริกน้ำปลาแต่ว่ามันเป็นแบบปกติเวลาพี่ผมพูดว่าไข่ทอดน้ำปลาพี่ก็นึกว่าทำไข่เจียวแล้วก็เอาน้ำปลาแบบหวานๆมาราดใช่ไหม
อ่า
แต่สูตรนี้มันไม่เหมือนกันเดี๋ยวทำให้ดูมันใส่ลงไปเลยมันอร่อยดีอะ ตัวนี้นะครับน้ำปลาเราก็จะเป็นนี้ เอาไข่สามสี่ฟองยน้ำปลาก็ช้อนเดียวไม่อยู่มั้งต้องสองช้อนเนาะ
อืม
น้ำปลาสองช้อนแบบนี้เลยนะน้ำปลาสองช้อนโต๊ะก็ใส่น้ำตาลสองช้อนชา โอเคนะประมาณนี้
อืม
แล้วก็เอาพวกนี้ใส่ลงไปเลย เอานี้ก็เนี่ยก็คลุกเคล้าแล้วก็แช่ไว้แบบนี้แหละ
อืม
ให้น้ำตรงน้ำตาลมาละอันนี้มันเป็นน้ำปลาแบบมีหวานนิดๆแต่ออกเค็มนะก็เหมือนกินน้ำปลาพริกกับไข่นะมันจะไม่ใช่สูตรน้ำปลาหวานแบบราดปลา
ค่ะ อืม
อ่าแต่ว่าผมเห็นเขาทำแบบนี้แล้วมันน่ากินมากเรามาดูพร้อมกันเลยแล้วกันนะในนี้มีน้ำปลาสองช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายสองช้อนชาแล้วก็หอมแขกวันนี้ใช้หอมแขกเพราะว่าหั่นง่ายดีแล้วก็พริกขี้หนูเหมือนทำน้ำปลาพริก อันนี้เมนูนี้จะใช้น้ำมันนิดนึงเพราะว่าไอ้ตัวน้ำมันนี้ก็จะอร่อยใส่น้ำมันให้ทั่วก้นกระทะไม่ไม่ต้องเยอะแต่ให้มันทั่วให้มันทั่วแบบนี้
อ๋อให้มันท่วม
ให้มันทั่วก็คือให้มันกระจายทั่วแต่ไม่ต้องขึ้นมาสูง
อืม
นะครับผมเพราะว่ากระทะเรามันไม่ติดอยู่แล้วถ้าเกิดน้ำมันเยอะไปก็เลี่ยนแต่ถ้าน้ำมันพอดี ไอ้ตัวน้ำปลากับน้ำมันตัวนี้มันจะเอามาราดข้าวได้แล้วอร่อยมากนะ
อืม
แล้วก็เจาะมันหน่อย เจาะ
ไม่คนเหรอคะ
ไม่ไม่ตีไม่ตีเจาะอย่างนี้
เจาะให้มันแตก
เจาะให้มันแตกหน่อย แต่ไม่ต้องตีไม่ต้องคน แบบนี้ ให้มันเป็นเหมือนไข่ดาว อันนี้รอให้น้ำมันร้อนจะจัดทำให้มันเหมือนไข่ดาว
อ
คือจุดืเด่นของเมนูนี้คือให้น้ำมันร้อนจัดแล้วใช้ไฟอ่อนให้น้ำมันร้อนก่อนแล้วใช้ไฟอ่อนเพื่อให้ไข่มันมีความกรอบเหมือนไข่ดาวมันจะอร่อยกว่าถ้าเกิดหลายๆที่ชอบทำเหมือนไข่ด้านๆแล้วเอาน้ำปลามาราดมันไม่โดนอันนี้มันจะเหมือนแบบไข่ลูกเขยอ่ะกรอบๆหน่อยนะเออมา
ม ค่ะ
นะร้อนๆอย่างนี้อ่ะแล้วผมก็เบาไฟ
อืม
เสร็จแล้วพอมันเริ่มเริ่มจะสุกแบบนี้นะ เอาอันนี้ราดลงไปพี่
อืม แบบนี้เลย
ใช่แบบนี้เลยเนี่ยแหละความอร่อย
โอ้
น้ำปลามันจะหอมไงพี่นึกออกไหม
อ่ามาได้ทอดมันได้โดนน้ำมันอุ๊ย
ใช่แต่ระวังมันกระเด็นนิดนึงนะน้ำปลามันมีน้ำไง
อือหือ
แต่เนี่ยมันจะหอม
น่ากินมาก
อ่ามันจะหอมแล้วเขย่าเขย่าหน่อยอย่าไปกลับอย่าไปกลับอย่าไปกลับ
ทำไม
ให้มันแค่แบบเหมือนเหมือนน้ำเนี่ย
ให้น้ำปลามันได้
ไม่ได้กินไหมน้ำปลามันโดนน้ำมันหอมไหม
อืม หอม
หอมสุดๆเลยนะ หอมสุดๆเลยแล้วก็ปิดไฟจัดใส่จานเลย
โอ้โห ทำไมพี่ไม่บอกหนู
นี่แหละแบบนี้จะอร่อยมากหอมแบบสุดๆเลยพี่นะครับ
น่ากินมาก
ไข่ไม่ต้องสุกมากนะเห็นไหมไข่ดาไข่แดงยังเป็นลาวาลาวาอยู่เลย
ค่ะ
แล้วก็ทีเด็ดคือน้ำมันเนี่ยน้ำมันเนี่ยอย่าทิ้ง
พี่ต้องคลุก
เอาน้ำมันเนี่ยแหละมาราดข้าวคือสุดติ่งกระดิ่งระฆังกะละมังเลยอะ
อืม
นะครับพี่จะเห็นนะว่าผมจะทำผมไม่กลับอะไรเลยผมจะทำให้ไข่ข้างบนไม่สุกดี
อืม
มันจะกินกับพริกกับหอมได้อร่อยมากหอมกับพริกเราไม่รอมันสุกนะเราแค่ต้องการให้น้ำน้ำปลาของเรามันไปโดนกระทะโดนน้ำมันเฉยๆเสร็จแล้วครับไข่ทอดน้ำปลายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
น้ำปลามันโดนน้ำมัน
subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วใครที่สนใจเครื่องครัวที่ผมใช้หรือว่าวัตถุดิบต่างๆที่ผมใช้เรามีพิกัดรายแทงอยู่ที่ใต้โพสต์ลองไปดูได้เลยครับ